บิทคอยน์จะจบขาลงและกลับตัวขึ้นไปทำราคา 100,000 เหรียญอย่างที่หลายๆ คนคาดการณ์กันเอาไว้ได้หรือยัง ที่จริงคลิปก่อนๆนะผมบอกว่าเข้าได้แถวๆนี้นะแถวๆนี้เข้าได้ แล้วเราก็มา stop loss ที่ low ก่อนหน้า หรือว่าหลุดเส้นเนี่ยก็ stop loss ออกไปก็เล่นได้ ถ้าใครที่เข้าไปตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังบวกอยู่นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wave 3 Trader คลิปนี้เราก็อยู่กับการวิเคราะห์ราคาของกราฟ Bitcoin หรือ BTC พี่ใหญ่ของตลาดคริปโตนั่นเองนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอขึ้นคำเตือนก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาการวิเคราะห์ราคาด้วยกราฟ Technical Analysis เท่านั้นนะครับ โอเคมาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ ตอนนี้นะครับราคาของ Bitcoin อยู่ที่ 31,900 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 32,000 นั่นเอง ตอนนี้ถ้าเราดูที่ภาพรวมใหญ่นะ ที่ time frame week เนี่ย ถ้าสมมุติว่า week นี้ปิดแท่งที่ตรงนี้ได้เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นการกลับตัวของราคานะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการทำ hammer แล้วก็แท่งสีเขียวตรงนี้ ถ้าไม่ทิ้งไส้ด้านบนนะ ถ้าจบเต็มๆได้ตรงนี้หรือสูงกว่านี้เนี่ย จะเป็นการที่แท่งเขียวสูงเกินแล้วก็กินแท่งแดงด้านซ้ายไปนะครับ มีลักษณะที่เป็นการกลับตัว เพราะฉะนั้นก็มีลุ้นที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้น เดี๋ยวเรามาดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ อย่าง time frame 1 day ตอนนี้จะเห็นได้ว่านี่เมื่อวานที่วิเคราะห์กันเอาไว้นะครับ แท่งเขียว 8 เมตรมาแล้ว แล้วก็แท่งนี้ก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ ถ้าเราวิเคราะห์ด้วย Elliott Wave นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะจบ 1 ตรงนี้นะ เป็น 3 4 แล้วก็ขึ้นไปจบ 5 เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ทีนี้ขาลงตรงนี้เนี่ยที่เป็น corrective wave หรือว่าคลื่นปรับในคลื่น 1 2 ใหญ่นะครับ มันก็จะเป็น zigzag นะครับ เพราะว่าคลื่นที่ลงตรงนี้มาเป็นคลื่น A เนี่ย ตอนนี้ลงมาครบแล้ว แล้วก็ตอนกลับขึ้นไปทำคลื่น B หรือว่าการ retrace ของคลื่น B เนี่ย มันสูงไม่เกิน 61.8% ของคลื่น A นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ corrective ตรงนี้มีลักษณะเป็น zigzag corrective ครับ zigzag corrective มีอยู่ 3 แบบครับ นั่นก็คือ truncate zigzag ก็คือลงมาที่กล่องนี้ กล่องเขียวนี้ที่ผมทำเอาไว้นะครับ นี่คือ truncate zigzag นะ แล้วก็ normal zigzag ก็คือเกิน 61.8 ลงมาเลย จริงๆ ลงมาได้ถึงตรงนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าลงต่ำกว่านี้เนี่ย มันจะเป็น elongate zigzag แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลงมาเป็น elongate หรือว่าลงมาถึง 161.8% ราคามันจะติดลบนะครับ ราคามันติดลบไม่ได้ครับ มันเป็นได้แค่ศูนย์เท่านั้น ก็คือไม่มูลก็ศูนย์นะครับ ติดลบไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2 อย่าง นั่นก็คือ normal กับ truncate ถามว่าแล้วเป็น normal หรือ truncate เราจะรู้ได้ยังไงครับ จริงๆ เราไม่รู้หรอกครับ จนกว่ามันจะจบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการนับคลื่นย่อยภายในของมันนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ต้องรู้ว่า กรณีคลื่นปรับซิกแซกไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องลงลึกเสมอไป การที่ลงมาแค่นี้ก็สามารถจบคลื่นปรับซิกแซกได้เป็น truncate zigzag นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยคลื่นอื่นๆที่ผมนับดูมันครบแล้วนะ เหลือแค่คลื่นที่เป็นคลื่น C คลื่น C เนี่ยถ้าเรานับตอนนี้เป็น 1 2 3 มันต้องเป็นรหัส 5 นะขึ้นไปทำอาจจะขึ้นไปทำ4ตรงนี้ แล้วก็ลงมาจบ 5 เป็น5 failure ก็ได้ หรือว่าลงมาจบ 5 ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ลงมาต่ำกว่า 3 เท่ากับ 3 หรือว่าจะลงมาเป็น normal zigzag ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมค่อนข้าง bias นะว่ามันจะลงมาจบเป็น failure ตรงนี้ เพราะว่าแนวรับตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ลงมาแล้วก็รับอยู่ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็น 3 ขึ้นไป 4 แล้วก็จบ 5 failure แบบนี้ หรือในอีกแง่หนึ่งนะครับ มันอาจจะจบไปแล้วก็ได้ เพราะอะไร เพราะแบบนี้ครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5แบบนี้ไม่ผิดกฎนะครับ เพราะว่ากฎของ Impulse เนี่ย 3 ต้องไม่ใช่คลื่นที่สั้นที่สุด กรณีถ้าจบแบบนี้ 1 จะสั้นกว่านะครับ แล้ว 5 จะเป็นคลื่นขยาย ก็มีโอกาสจบแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วกำลังจะขึ้นไปทำ1 2 แล้วก็เป็น 3 4 5 ขึ้นไป กลายเป็น wave 3 ใหญ่นั่นเองนะครับ กรณีที่ถ้าจบตรงนี้ได้นะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะครับ ในการที่ถ้าจะเป็น 1 แล้วมาจบ 2 แล้วจะวิ่งขึ้นไปได้เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลื่น 1 2 ใหญ่นะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะครับ จะเข้าเล่นที่จริงคลิปก่อนๆนะผมบอกว่าเข้าได้แถวๆนี้นะแถวๆนี้เข้าได้ แล้วเราก็มา stop loss ที่ low ก่อนหน้า หรือว่าหลุดเส้นเนี่ยก็ stop loss ออกไปก็เล่นได้ ถ้าใครที่เข้าไปตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังบวกอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่เข้าไม่ทันครับ ยังนะยังไม่ตกรถถ้าขึ้นจริงๆนะ นี่ครับ เส้นที่กราฟเบรกขึ้นไปครับ มันเบรกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เมื่อเช้าเนี่ย ถ้าดู time frame ที่เล็กลงอย่าง 4 ชั่วโมง เมื่อจริงๆ ไม่เช้าสิค่ำๆมีการเด้งลงมา test นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ใครที่เก็บของไปตรงนี้ก็ไป stop loss ใต้เส้นได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่า Money Management ดีหน่อย อาจจะเข้าตรงนี้แบ่งรับตรงนี้อีกไม้หนึ่งแล้วก็ค่อยไป stop loss ตอนหลุด low ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้รับ 2 ที่รับตรงนี้ แล้วก็รับประมาณตรงนี้ แล้วก็ stop loss ออกตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจ ก็ต้องรอดูกันครับว่าราคาจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับ แต่ตอนนี้เบรกเส้นตรงนี้ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนแนวต้านผมมองเอาไว้ ที่แรกเลย ที่จะเป็นแนวต้านคือตรงนี้ครับ 34,000นะครับ เพราะว่ามันก็จะตรงกับแนวรับตรงนี้ ซึ่งก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วตอนนี้นะครับ แล้วมันก็จะตรงกับเส้น 38.2 ด้วย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้านได้ แต่ว่าจะต้านแล้วย่อแค่ไหนก็ต้องรอดูกันครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ชนแล้วลงมาแรงขนาดนั้นนะครับ ถ้าสมมุติกรณีเป็นขาขึ้นแล้วนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะเก็บของ ถ้าตอนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วราคาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะหาจังหวะย่อใหม่อีกครั้งนะครับ อย่าเพิ่ง follow ราคาตามไป เพราะว่ามันอาจจะ เหวี่ยงได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องอยู่ที่เราครับว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน อย่าลืมมี Money Management กันด้วยนะครับ เราจะได้พอร์ตไม่แตกนะ เสี่ยงเท่าที่เราจะรับไหวนะครับสำหรับการวิเคราะห์วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ราคากราฟของ Bitcoin พี่ใหญ่ของตลาดแล้วก็ movement ของตลาดคริปโตนะครับ ถ้า Bitcoin ขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับ ตลาดคริปโตก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ เงินทุนเป็นของท่านเสมอตราบใดที่ยังอยู่ในมือท่านนะครับ อย่าลืมมี Money Management กันด้วย หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Wave 3 Trader เพื่อติดตามคลิปดีๆจากเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ